นี่วันนี้จะมีพ่อสื่อแม่ชักเป็นกามเทพแผลงศรรักให้กับคุณนะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมะธาโรประจำวันที่ 30 ตุลาต้องบอกเลยว่าวันนี้ดูเหมือนกับว่ากามเทพจะแผลงศรรักเอ้ยเดี๋ยวคุณจะมีนะพ่อสื่อแม่ชักมาช่วยทำให้คุณได้สมหวังในความรักในวันนี้ว้ายนะถ้าโสดอยู่เตรียมตัวให้ดีวันนี้เพื่อนฝูงชวนไปไหนไปค่ะนะ <laughs> ดูเหมือนกับว่าวันนี้นะ หากคุณโสดอยู่แล้วคุณไปเข้าสังคมไปไหนกับรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนฝูงของคุณมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักโอ้ยนะเพื่อนจะจับพงจับคู่ให้เข้าใจบ้าเพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่อยู่บ้านนะอย่าปฏิเสธเพื่อนไปกับเพื่อนไปกับพี่ไปกับน้องนะไปเจอสังคมใหม่ๆมีโอกาสว่าเขาจะจับคู่ให้มีโอกาสว่าจะเลิกโสดว้ายนะหรือถ้าเกิดว่านะคุณนะอาจจะแอบชอบใครอยู่นะคะวันนี้ถ้าเขาจะไปไหนกันนะพาตัวเองไปใกล้ชิดคนที่คุณแอบชอบได้เลยค่ะเพราะมีโอกาสว่าจะมีพ่อสื่อแม่ชักช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้นะหรือช่วยแผลงศรรักให้มีกามเทพนะช่วยให้ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะคืบหน้าหรือถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนนะ หรือว่าอาจจะงอนๆกันทะเลาะกันต้องบอกเลยว่าวันนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะมีคนกลางประสานให้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มีโอกาส คืบหน้าชัดเจนมากขึ้นหรืออาจจะได้กลับมาคืนดีกันก็เป็นไปได้ว้ายนะหรือถ้าเกิดความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วนะวันนี้อาจจะมี เขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศดีๆที่อาจจะมีเขาเรียกว่าโซ่ทองมาคล้องใจคือมีโอกาสที่เป็นฤกษ์งามยามดีที่อาจจะทำให้เราได้มีลูกมีบุตร <laughs> นะมีกิจกรรมนะที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะมีโซ่ครองมาคล้องใจเข้าใจปะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าฤกษ์งามยามดีจะมีกามเทพนะแผลงศรรักทำให้ความรักผูกพันแน่นหนักนะมีโอกาสได้ผูกพันสมัครรักใคร่นะมีโอกาสที่จะสุขสมหวังดังใจมีโอกาสว่าความรักนี้จะสดใสและสวยงาม ปรบมือ <laughs> ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ